เรื่องนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ คดีนี้นะครับ พี่ศรีต้องดู <laughs> อันนี้วันนี้เราจะไม่นำเสนอมือพี่ศรีนะครับ
เพราะเราไม่เห็นโดยชัดเจนเราก็จะไม่
คือพอมีอยู่บ้างแต่ว่าแหมมันยังไม่ได้แบบชัดมากเท่าไหร่นะฮะ
ไม่ชัดนะ ค่ะต้องให้ชัด
แต่ก็จะเอามือของท่านผู้หนึ่งนะฮะที่โดนเรื่องเกี่ยวกับคดีความ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า อายุจะใกล้ๆเคียงกับพี่ศรีด้วยนะครับ
อืม
พี่ศรีนี่ก็ตอนนี้ก็อายุห้าสิบห้านะฮะอันนี้คนนี้ก็ประมาณห้าสิบสี่นะฮะ
อืม อืม
ก็พอๆใกล้ๆเคียงนะครับดูกันกันเทียบเคียงแล้วพี่ศรีถ้าดูอยู่
อืม
นะฮะหรือคนใกล้ตัวที่ดูอยู่ ก็หยิบมือพี่ศรีมาดู
อืม
ก็ศึกษาดู แม่ นะฮะพี่ศรีพี่ศรีนี่พี่ศรีอะไรฮะ ไม่รู้สีไหนนะฮะเราก็พูดไปเรื่อยนะครับพี่ศรีเราไม่ได้หมายถึงท่านศรีสุวรรณนะฮะเรื่องของเขาไปนะฮะเขาสีสีอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
พี่ไม่ได้ไม่ค่อยเออไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะพี่ไม่ได้
สีอะไรสักอย่าง
ไม่มีเวลาติดตามข่าวเลยพักนี้งานยุ่ง
ครับครับใช่ฮะ
ค่ะ อืม
นะ
อ่ะ
ผมขนาดไม่ตามมันยังหูแว่วช่วงนี้ไม่ได้ไม่มีเวลาจริงนะฮะแต่ว่าโอ้ข่าวดังมากท่านศรีนะฮะ
อืม
แล้วโดนเข้าไปโอ้โหนะอายุประมาณนี้ฮะห้าสิบห้า
ฉะนั้นถ้าเผื่อใครนะคะ
ครับ
มีลายมืออย่างนี้นะคะก็ต้องระวังตัวอ่ะมาดูกันเลยนะคะ
ครับ อ้าว
อ่ะ นะคะ เราได้พูดถึงวิกตอรี่อะไรกันไปเยอะแยะแล้วนะคะ
อืมอืม
ต่อไปนี้เราจะพูดถึง เส้นอาทิตย์และเส้นฐานะ
ว้าว
นะคะก็เส้นอาทิตย์ก็จะต้องอยู่ในบริเวณของนิ้วนาง
เนินอาทิตย์นะฮะเนินอาทิตย์จะมีรัศมีอยู่แถวๆนี้
เนินอาทิตย์ เนี่ยกินมาตรงนี้
อ่า
เห็นไหมคะจะมีเส้นตัดเมื่อจุดอายุไปถึง
ครับ โอ้
นะคะเมื่อจุดอายุไปถึง ฉะนั้นให้ระวังคดีความ และปัญหามันน่าจะเกิดมาตรงนี้ก่อนแล้ว
อืม อ๋อ
นะตัดเส้นฐานะมาตรงนี้แล้วนะคะ
ครับครับครับ
ฉะนั้นถ้าใครเป็นคดีความเนี่ยถ้ารู้ตัวนะคะ อย่าไปอย่าไปทำอะไรที่ผิดๆเนี่ย
อืม
นะคะอายุเนี่ยพอจะเจอตอนนี้อายุตรงนี้ประมาณห้าสิบสี่แต่ประมาณห้าสิบสองนี้ก็น่าจะโดนแล้วเริ่มแล้ว แล้วถ้า
อืม
มีคดีความตั้งแต่อายุประมาณห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเนี่ยพอห้าสิบห้าเนี่ยไม่รอดอะค่ะ
อ
นะคดีนี้แพ้
ืมอื
นะคะฉะนั้นถ้ารู้ว่าหนึ่ง
ม
ถ้าคิดจะเป็นนักการเมือง
ครับครับครับ
จะไปสมัครสส
อืมอืม
นะคะก็ระวัง จะเสียเครดิตในลักษณะเสียเงินเสียทอง
อืม อ๋อ
ถ้าสมมุติเงินนั้นเป็นเงินในลักษณะที่ ไม่ใช่เงินสดเกิดต้องมีเครดิต
ครับครับครับ ครับ
อะไรกู้มายืมมาอะไรพวกนี้ไม่สำเร็จ นะคะการแข่งขันไม่ให้คือเส้นอาทิตย์นี้คือเครดิต
อืม อืมอืม
นะถ้าเป็นหนี้แล้วไม่มีโอกาสได้ใช้การแข่งขันก็พ่ายแพ้
อืม อืม
นะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องคดีความ
คือต้องดูที่มือขวาใช่ไหมฮะ
ดูที่มือขวาเครดิตเครดิตเสีย
เครดิต มือขวาทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยป่ะ
ผู้หญิงผู้ชายกระเทยดูมือขวาหมด
นะครับเออ มือขวานะฮะ
มือขวานะคะ
แล้วก็ดูที่แบบพลังของตรงเอ่อทางเส้นเนินอาทิตย์นี่นะฮะ
อ่า อ่าอยู่ที่เนินอาทิตย์นะคะว่า
เส้นตัดขวาง
เส้นตัดขวางคดีความ
อื
หรือถ้าทำธุรกิจ
ม
ธุรกิจก็ขาดทุนเยอะแยะเลย แต่มันจะส่งสัญญาณมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วฐานะโดนแล้ว
อืม นี่ฮะเพราะว่ามันจะมีตัดขวาง
แล้วเสร็จแล้วก็ไปไม่รอดแล้ว
สำหรับมือนี้นะฮะ
ถ้าใครจะทำบ้านจัดสรรนี่มีลายมืออย่างเงี้ยหรือจะลงทุนอะไรเตรียมตัว เจ๊งได้เลย
ครับ ครับ
ไม่รอดนะอายุก็จะอยู่ใน
อืม
ประมาณห้าสิบกว่า
คนนี้นะฮะ
นะตรงนี้ประมาณห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองแล้วตรงนี้ก็ประมาณห้าสิบสี่
อืมผมว่า
ไม่เกินห้าสิบห้า
ผมเดาเลยนะ
แล้วมันจะโดนสองรอบนะโดนตั้งแต่อายุประมาณ สมมุติว่ามาโดนแต่อายุประมาณยี่สิบหกไปครั้งหนึ่งแล้วกลับมาย้อนอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายี่สิบหกเนี่ยถ้าทำธุรกิจถ้ายังไม่ได้ทำธุรกิจงานก็มีปัญหา
อื
นะคะ
ม
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็วุ่นวายเลย นะคะหรือเป็นบุคคลในเครื่องแบบก็ต้องระวัง
ผมขอ ผมขอเดาเลยนะมือพี่ศรี
ค่ะ
น่าจะมีเส้นตัดขวางในประมาณอายุประมาณนี้แหละฮะ
คนที่มีคดีความเรียกยิ่งคดีดังๆด้วยมีแน่นอน
นะฮะ แถวๆนี้ นะฮะผมเดาไปเลยนะฮะพี่ศรีถ้าอยู่ดูอยู่ก็ดูมือตัวเองนะฮะแต่อาจจะวัดอายุไม่เป็นนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
ทีนี้เรื่องสำคัญอย่างหนึ่งที่
ดูไม่ทันแล้วค่ะ
<laughs> โดนโดน
ต้องรู้ร้องเพลงว่าพี่รู้สึกตัวก็สายเสียแล้ว
โดนไปแล้ว โดนไปแล้วนะฮะ
ค่ะไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันแล้ว
อีกสำคัญหนึ่งนะฮะอีกสำคัญจุดสำคัญหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
สำหรับการดู ลายมือการวิเคราะห์ลายมือแบบพี่พัชนีนะฮะ
ต้องสำคัญที่สุดจุดอายุเป็นตัว
ครับ
สำคัญที่สุด
ครับ เพราะฉะนั้นฮะเดี๋ยวแมวขอจับภาพไปดูกันดูอีกทีนะฮะ ท่านที่มีเส้นตัดขวางนะฮะ เนินที่เนินพุธนะฮะสมมติว่าเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ท่านอายุ ยี่สิบปี
ไม่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
สมมติสมมติสมมติท่านอายุยี่สิบปีสมมตินะฮะ
อ๋อค่ะ อืม
สิ่งสำคัญก็คืออย่าเพิ่งตัวสั่น
อืม
มันยังไม่ถึง ใช่ไหมฮะ
อ่า
ไม่ใช่โอ้ยี่สิบตายแล้วตายแล้วมีเส้นตัดขวางแล้ว
ยี่สิบมันผ่านมาแล้วไม่เจอแล้ว นี่มันนี่มันอายุประมาณอ่า
คน
ถ้าเผื่อเป็นรอบแรกก็อายุประมาณยี่สิบหก
สำหรับคนคนนี้นะฮะแต่แต่ถ้าแต่ถ้าคนสมมุติตัวเราตัวเราที่ดูอยู่ตรงนี้แล้วเรา
ค่ะ อายุเท่าไหร่ล่ะ
สมมุติเราอายุยี่สิบเนี่ยนะแล้วแล้วเรามือเป็นอย่างนี้ยังไม่มาถึงเพราะฉะนั้น
ยี่สิบยังไม่เจออืม ยังไม่มาถึง
ยังไม่ถึงกับต้องรีบสั่นนะฮะ
อ่ายังไม่ต้องค่ะไว้สั่นตอนยี่สิบหก
นู่น <laughs> นะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเล็งๆไว้หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเรามีเราเราต้องระวังเราอาจจะต้องไปถามผู้รู้นิดหนึ่งว่า
อืม หรือบางคนไม่เจอคดีความแต่ดันไปซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็ผ่อนไม่ไหวอะไรประมาณนี้ก็ได้เครดิตเสีย
ใช่ เออเออ ครับ
อืม
ไอ้เส้นตัดขวางหรือเครื่องหมายที่ไม่ดีหรือต่อให้ดีก็ตามแต่นี่ฮะ
อืมอืม
มันจะมีจังหวะเวลาทำงานของมัน
ถูกต้อง
เมื่อมันยังไม่มาถึงนะฮะมันยังไม่ทำงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ มันอาจจะมีลางมาก่อนเล็กๆอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ายังไม่ถึงกับต้องตัวสั่นใจฝ่อนะ
อืม อืมแต่เขาเขาบอกว่ามึงระวัง
เออมึงระวัง
มึงระวัง
ยิ่งถ้าเรารู้ล่วงหน้าเร็วๆนะฮะ
อืม
โดยผู้รู้แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะหรืออาจจะรู้เองด้วยการมาเรียนรู้ตรงนี้นะฮะ
อืม
ท่านก็จะต้องเออเฮ้ยเราต้องเตรียมตัวยังไงวะจะให้ปลอดภัยยังไงจะบรรเทายังไงอะไรอย่างนี้นะฮะท่านก็ต้องวางแผนไปละกล้าเผชิญหน้ากับมันนะฮะ
อืม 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 เกิดไปซื้อรถซื้อลาซื้อบ้านเกิดบริษัทปิดขึ้นมาซวยเลยอืม
เออ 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 ครับ ครับ นี่แหละฮะคือประโยชน์ที่แท้จริงของ
ค่ะ
ศาสตร์ทางวิชาทางลายมือที่พี่พัชนีได้นำมาเผยแผ่เผยแพร่นะฮะ
อืมค่ะ
นี่แหละครับแล้วผมก็อยากจะเรียกอย่างหนึ่งของศาสตร์ทางพี่พัชนีว่าเป็นการฟันธง แบบ แบบแบบอะไรครับ
แบบฟันแบบกระจุยเลย
ไม่
<laughs> ฟันแบบกระ
ฟันแบบฟันแบบไม่ฟันธง แบบแบบด่วนเนาะแบบด่วนแล้วกันไม่ไม่ด่วนไม่ด่วนฟันธงดีไหมไม่ดี
ฟันให้รู้ตัวคือวางแผนให้รู้ตัวล่วงหน้าพี่ถามว่า
เดี๋ยว
คุณรู้ตัวล่วงหน้าดีไหมล่ะ
ครับ ดี
อ่า
ฟันธงแบบแบบเขาเรียกอะไรนะแหมผมก็อุตส่าห์มัน
มีการวิเคราะห์ มีการวิเคราะห์
เออ
ก่อนที่จะฟัน ใช่ไหมก่อนก่อน
ฟันธงแบบวิเคราะห์จริงๆเลยเออโอ้ยไม่ใช่ผมแม่ผมคิดคำเมื่อกี้มันหลุดไปในหัวหัวมันหลุดไป
วิเคราะห์หาและวางแผน อ่าว่ามาเอาหัวมันหลุดไปเหรอมือในหัว
ฟันหัว หัวมันหลุดไปหน่อย ฟันธงแบบมีเงื่อนไข
<laughs> เออโอเค
เออนะฮะฟันธงแบบมีเงื่อนไขมันต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วย
อืม ตอบหน่อยตอบหน่อยต่อหน่อยและจังหวะเวลาอืมค่ะ
ใช่ฮะ จังหวะเวลานี้ก็เป็นเงื่อนไขที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
นะฮะมันจะมีจังหวะจังหวะ
ไม่ใช่มีเครื่องหมายชาติอย่างนี้แล้วคุณจะซวยทั้งชาติไม่ใช่
ใช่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 
มันเป็นจังหวะ
ครับเออนี่ฮะจังหวะนี้สำคัญซึ่ง
นะคะ อ่า
หลายๆศาสตร์ทางโหราที่เขาทายกันไม่ว่าใน
ถ้าใครมีเส้นนี้จะหายนะ
เออ ใช่ที่ทายในพวกในที่ที่เราเห็นในทั่วไปนะฮะ เห็นแล้วก็อยากจะแบบแม่
เราแต่ถ้าถามอย่างนี้เลี่ยงได้ไหมเลี่ยงได้
พี่ ครับครับครับ
เลี่ยงได้เราก็จะทำอะไรถ้าจะกู้เงินแบงก์มาซื้อบ้านซื้อรถก็ไม่ซื้อ
ครับ ครับ ใช่ใช่
นะคะ
ใช่
อ่าเราก็ต้องมีเห็นว่าถ้าเกิดบริษัทปิดเราไม่รอดเตรียมหาอาชีพสำรองไว้เลย
ใช่ใช่
นะคะอ่าตั้งนั้นเลย
ใช่อันนี้นะฮะนี่นะฮะคือศาสตร์ลายมือที่สำคัญมากนะฮะ
อืม
สำหรับศาสตร์ทางลายมือของพี่พัชนีซึ่งมีความแตกต่างกันตรงนี้เองเด่นชัดมากเลยคือฟันธงแบบมีเงื่อนไข
อืม อืม
ไม่ใช่บอกเห็นไอ้เครื่องหมายนี้ฟันธงเช่คุณต้องเป็นอย่างนั้นเป๊ะ ไม่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ที่การวางแผนและการหลีกเลี่ยง
ฟันธงแบบมีเงื่อนไข ครับครับ
นะคะแต่ว่าช่วงนั้นก็ไม่ดี
ครับ
นะคะบริษัทเขาจะปิดจะอะไรเราก็ต้องระวังตัวเราไม่ซื้อบ้านไม่ซื้อรถไม่สร้างปัญหาพร้อมทั้ง
อืม อืม ครับ ครับ
หาอาชีพต่อที่สองสำรองไว้เลย
ครับ ครับ ใช่ใช่
ค่ะ เราต้องทำตัวอย่างนั้นนะคะ
ครับ ก็เรียกว่าขอเชิญชวนนะฮะ ถ้าท่านมีเวลานะหาเวลาได้นะฮะ หรือจริงๆแล้ว มันต้องหาเวลา เพราะอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตโดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังคิดจะทำอะไรบางอย่าง
อืม
นะฮะจะทำอะไรบางอย่างนะฮะซึ่งอาจจะต้องใช้เงินลงทุนนะฮะช่วงนี้เงินทองมันก็หายากใช่ไหมการเงินลงทุนมันก็ต้องละเอียดนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
สมมติลงทุนหนักๆอะไรเงี้ยเฮ้ย
ตอนนี้นักธุรกิจการลงทุนเหมือนการซื้อหวย
เอาแล้ว ครับ
ค่ะ เหมือนซื้อหวย ถ้าลงทุนเรา
อ๋อซื้อหวยผมคิดว่าลงทุนซื้อหวยไม่ใช่
ไม่ใช่ลงทุนเหมือนการซื้อหวยถ้า
เหมือนซื้อหวยเลยนะเดี๋ยวนี้อ๋อ
ถ้าถ้าเราไม่ธุรกิจนั้นเราไม่เป็น
เออ
ก็อย่าไปทำและธุรกิจถ้าเสี่ยงเราก่อนจะทำธุรกิจเราต้องคิดว่าถ้าไปไม่รอดเราต้องมีคำว่าถ้า
อืม อืม
ถ้าไม่สำเร็จจะทำยังไงต้องถามตรงนี้ไปก่อน
อืม
ต้องมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองนะไม่ใช่มองว่ายังไงได้ยังไงได้ไม่ใช่
ผมนี่นะแนะนำเลย พรรคเพื่อไทยอ่ะเชิญอาจารย์พัชนีไปเป็น ที่ปรึกษาด่วน
ไม่มี
ดิจิตอลหนึ่งหมื่นถ้าถ้าไม่สำเร็จจะทำยังไงต้องคิดก่อนนะคุณเศรษฐา
ไม่
คุณหมื่นหมื่นบาท
อ๋อ
ถ้าไม่สำเร็จจะทำยังไง
เอาส่งลายมือมาเลยคุณเศรษฐา <laughs> เราวิเคราะห์ให้เลยค่ะ
เพราะเขาบอกเห็นไหมคือพูดแต่ว่าสำเร็จแน่สำเร็จแน่หนึ่งหมื่นต้องคิดก่อนเลยถ้าไม่สำเร็จทำยังไง
โอ้ยดูไม่ง่ายส่งส่งลายมือมาเลยส่งลายมือมาเดี๋ยวพี่บอกเลยว่าสำเร็จไหม
มีทางออก เออ ต้องวางมี scenario มีอะไรต้องคิดวางแผนหลายขั้นตอนต้องมาปรึกษาพี่พัชนีนะครับอ้าวตายแล้วเริ่มลามปามแล้ว
อย่า
เริ่มลามปาม
ชักหาเรื่องเลย
เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้แต่มันแหมมันก็น่ามันบางคนก็ขมขื่นใจนะกะว่าจะได้หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทนึกดูดิครอบครัวบางครอบครัวชาวบ้านนะฮะ
ใบตองก็ห้าหกหมื่นละ
มีอยู่ เออใช่บางคนมีอยู่สิบกว่าคนใช่ไหมฮะโอ้เป็นแสนเว้ยเงินเข้ามาป้าบเดียวเราไปลงทุนเอาเอาเงินนี้ไปซื้ออาจจะบางคนอยากจะทำเครื่องไอศกรีมจะทำไอศกรีมขายไปซื้อเครื่องทำไอศกรีมมาเตรียมวางแผนไว้แล้วคิดไว้แล้วแสนกว่า
เป็นแสน พอทำเสร็จปุ๊บขายไม่ออกเจ๊ง
ก็ไม่เป็นไรก็เงินเงินเอามาลงทุนอะเอามา
แล้วประเทศแล้วแล้วประเทศชาติต้องเป็นนี่ไหมล่ะ
ได้ได้ซื้อเครื่องมือ ไม่ใช่ก็ได้เครื่องมือถ้าถ้าขายได้สำเร็จก็ได้เงินได้มันก็หมุนหมุนหมุนไป
แล้วถ้าไม่สำเร็จอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันก็อีกเรื่องหนึ่งก็ได้ประสบการณ์ <laughs> แต่ความฝันสลายเพราะผมดูวีแววหมื่นบาทมาไม่มาแน่
ดูไม่ยากอย่างนี้ดูไม่ยากอ่ะดูไม่ยาก
และแผนสองก็ไม่มีด้วยฮะ อะไรครับ
เอาเห็นลายมือตอบได้ ง่ายนิดเดียว
ออนเศรษฐาใช่ไหม
ใช่ส่งมาสิคะมาลายมือ ไม่ยาก ดูแป๊บเดียว
ถ้ามาจริงนะวุ่นนะ
ก็มาขึ้นมาที่วัดสิท่าน อ่าไม่ยากค่ะ
มาจริง ต้องแหงนหน้าดูเลยนะตัวท่านสูง
อ๋อไม่ดูลายมือพิมพ์
เออใช่
ได้หมด
อ้าวนะฮะก็เรียกว่าเชิญชวนมาดูทุกคนนะครับคนที่มาดูลายมือกับพี่พัชนีมีทั้งนักธุรกิจทั้ง
โอเค
เอ่อบางคนก็เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรเงี้ยก็มาพิสูจน์แล้วก็มาดูลายมือกับพี่พัชนีเป็น
เอาก็วันนั้นด็อกเตอร์อะไรที่เรียนนะที่เขาถามในห้องว่าเขาได้เป็นศาสตราจารย์ไหมในห้องก็พี่บอกในห้องตอบเลย
นะฮะ เออ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
พี่เห็นแล้วเขาบอกได้ครับได้ครับแล้ววันนั้นเขาก็โพสต์มาในนั้นเขาบอกว่าเขาได้ศาสตราจารย์แล้ว
อืม ครับ แล้วก็
ทั้งที่
คนที่มาดูลายมือแล้วแม้กระทั่งคนที่เรียนนะฮะคนที่มาเรียนท่านอาจจะแปลกใจและคาดไม่ถึงนะฮะสำหรับบางท่านนะฮะ แต่เราขอบอกเลยคนที่มาเรียนรู้ทางศาสตร์ทางของพี่พัชนีนะฮะ มีตั้งแต่ นะฮะเอ่อ อะไรพระพระไม่ได้พระห้ามนะฮะ
เอาพระมี
ฮะพระมาดูได้เหรอ
เอ่อแต่
มาเรียนแล้วเหรอ
พระมีแต่ว่ามาเรียนตอนเป็นฆราวาส
อ๋อ
นะคะคือ
เออเออ
ชื่อพระพระมนชื่อชื่อมนตรีนะ
ครับครับ
เอ่อ ที่อะไรอ่ะวัดอะไรคลองสิบห้า
ครับ
ไอ้ลำลูกกา
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนธัญญะธัญญะคลองสิบห้าวัดอะไรเวทอะไร
ธัญญาอ๋อ
อะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละก็ดูลายมืออยู่นะเขาเงิน
มามาเรียนมาเรียนลายมือครับ
อ่ะเรียนเรียนก่อนแล้วก็ไปนั่น
ตอนนั้นเป็นลูกศิษย์นะฮะเป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์แล้วไปไปบวชแล้วก็ใช้ลายมือ
อ๋อถ้าใครอยากถ้าใครอยากไปดูกับไป
วันนั้นวันนั้น ใช่
ท่านท่านก็
ก็ได้ก็ได้ตอนนี้ไม่รู้ท่านย้ายวัดไปยังนะทานก็หาเงินเข้าวัดแล้วพี่ไปแล้วพี่ก็โทรมไปเลยแล้วลูกค้าก็แน่นเลยแล้วไปถึงนี่ไงโยมอาจารย์ของอาตมาอ๋อท่านจะบอกเขาทำไม
เออ่ ของสิบห้า อืม อืม
โยมโทรมจะตายไม่ต้องบอกก็
เออ
ท่านเป็นอาจารย์ของอาตมาไม่ต้องพูด
เออเออ อืมนะอืม
เข้าใจไหมเวลาพี่ไปไหนพี่ก็
อืม
พี่ใช้ของแบรนด์เนมนะคะ
ครับอืม
กระเป๋าใบหนึ่งถ้าเกินสามสิบบาทก็ไม่เอา
อืม
<laughs> พี่ก็จะพายไปอย่างนั้นของพี่สบายสบาย
อืม ฉลาดฉลาดคนคนฉลาดก็อย่างนี้นะฮะ
อืม
ใช้ของที่ตามสไตล์เรา
ใช่ค่ะ
นะฮะ ไม่ใช่ไปคิดตามคนอื่นนะฮะ
อ๋อไม่ค่ะ
แล้วแต่เออแต่ก็แล้วแต่คนนะฮะก็แล้วแต่คน
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
ผมไม่ค่อย ตามสบายผม
ค่ะอืมอืม
<laughs> นะฮะเพราะว่าชีวิตมันเป็นเหมือนสวนดอกไม้นะฮะมันหลากหลายนะฮะจะปลูกแต่ต้นอะไรนะดอกทานตะวันอะไรนี้ก็ปลูกไปหลายๆดอกอะไรอย่างนี้นะฮะก
อืม อืมใช่ได้แล้วแต่แล้วแต่ความคิดของคนนะ
็ดูแล้วเพลินดี นะครับก็แล้วแต่คนนะฮะ
อืม
อ่ะเนี่ย นะฮะก็เรียกว่าคนที่มาเรียนนะฮะก็มีทั้งแบบ มีแบบคนที่กำลังจะเป็นพระตอนนั้นจะมาเรียนยังไม่เป็นพระแต่พระมาไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ที่น่าทึ่งนะฮะหลายๆท่านนะฮะอาจจะไม่เชื่อนะฮะ ระดับด็อกเตอร์ศาสตราจารย์นี่นะฮะมาเรียนนะฮะ
อ๋อ อืมอืมอืมใช่ใช่ อืมอืม
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
อืมอืม
ก็คือเรามักจะคิดว่าโอ้โหถ้าคนนี้เรื่องต้องโหราศาสตร์นี่ต้องต่อต้านแต่ที่ไหนได้นะฮะท่านก็อาจจะมาดูคลิปตรงนี้แล้วเฮ้ยเห็นละ ทางของวิวัฒนีนี่มันน่าศึกษาเว้ย
คือ คือต้องแยกแยะหน่อยนะคะอย่าเหมารวมนะ
ฮะฮะเออ เออเออจริงจริง
ในวงการนี้คนดีๆครูบาอาจารย์ที่ใช้วิชาการจริงๆก็มีเยอะ
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
นะคะแล้วคนที่ไปหลอกลวงเขาสะเดาะเคราะห์อะไรก็พี่พูดตรงๆว่าก็มี
เออ <laughs> ใช่ใช่มีเยอะเลย
นะคะถ้ามีเยอะเลยนะคนที่มีวิชาการจริงๆก็มี
<laughs> ครับครับ
นะคะฉะนั้นก็อย่าเหมารวม
ครับ ครับครับ
นะคะอ่าฉะนั้นคนดีก็มี
อืม ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นในการเรียนในแต่ละ คลาสที่เปิดสอนเนี่ยก็จะมีคนที่กลุ่มที่คลากัน ก็จะเรียนรู้แล้วก็จะมีสร้างกลุ่มไลน์อะไรพวกนี้นะฮะก
ค่ะ อ๋อมีค่ะมีมีมี
็จะมี เรียกว่าทุกท่านก็จะได้เรียนรู้มีทั้งนักธุรกิจก็มีหลายท่านที่มาเรียนทุกคอร์สนะครับผมสังเกตดูแล้วจะมีนักธุรกิจติดมาด้วยอยู่ประจำแหละนะฮะ
ค่ะ คราวนี้ก็มีผู้บริหาร
เออ
มีผู้บริหารพอพี่ดูลายมือปุ๊บเขาไปสมัครเรียนข้างนอกเลยเขาบอกเขาจะเรียนไว้ดูนิสัยลูกน้อง
เออเออ เออเออ เออ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งศิษย์เก่า
เพราะต่อไปเขาจะเข้ามหาชนอ่า
ใช่อย่างอย่างศิษย์เก่าอย่างที่พี่วินิตเล่าให้ผมฟังก็ ครั้งที่แล้วของข้อที่แล้วก็คุณเก๋นะฮะก็แฟนของคุณธงชัยนะฮะ
อืมอืมคุณเก๋
นะครับก็นั่นแหละฮะ
คุณเก๋คุณเก๋นี่ตัวจริง
ตอนนี้เป็น
ตัวจริงโอ้โหบุคลิกดีมาก
บุคลิกดีนะฮะเออ
ไอ้บุคลิกดีมากนะคะคุณแฟนคุณธงชัยอะนะ
ใช่ใช่ใช่ธงชัยประสงค์สันตินะฮะ
แล้วก็เป็นคนใจบุญค่ะมีที่ที่เขาใหญ่เป็นร้อยไร่นะที่ที่สวยด้วย
ตอนนี้เป็นผู้จัดไปแล้วนะฮะ
โอ้ ก็มีเงินกี่พันล้านแล้วล่ะ
เออนะฮะเป็นผู้จัดไปแล้วก็
อืม ออกทิ้งห้ากองนะ
นะฮะ เออ
ห้ากองกองหนึ่งเป็นแสนนะแต่ละวันนะ
อืมใช่เนี่ยต้องบริหารบริหารเงินบริหารงาน
เหนื่อยเหนื่อย
ยุ่งนะฮะยุ่งแต่ว่าก็แล้วแต่นะฮะบางคนพอทำไปแล้วเหนื่อยแต่เป็นสนุกก็อาม
อ๋อแต่เขาได้บริวารดีคุณเก๋
อ๋อ
เขาไม่ได้ออกกองเขามีเลขา
คุณเจ เฮ้ยวันหลังเอามือมาออกได้ไหมขอเขาหน่อย
มือคุณเก๋น่าจะมีป่ะไม่รู้เดี๋ยวต้องโทรไปขอเขา
เออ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 เดี๋ยวเผื่ออนุญาตนิดนึง
โอ้มือคุณเก๋สวยไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรให้
ใช่ไหมเออเออวันหลังจะได้ดูมือคุณเก๋เลยว่า
เอาสวยมาก
คนที่เคลื่อนมาตั้งแต่ตอนแรกเป็นดาราตัวประกอบใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะเริ่มมาจากตรงนั้นแล้วก็
โอ้แต่มือเขาสวย
แล้วก็ค่อยค่อยๆพัฒนาดูจังหวะดูเวลาแล้วก็บ่มเพาะภูมิปัญญาบ่มเพาะอะไรต่างๆนานา กลายเป็นผู้จัด
คุณเก๋เนี่ยนะคะที่แฟนคุณธงชัยประสงค์สันติเนี่ยเมื่อก่อนที่เขาเล่นเป็นส่วนมากเป็นคนรับใช้แต่มือเขาสวยมากสวยจริงๆแล้วเขาทำอะไรเขาจะดังไปหมดเขาเป็นคนจิตใจดีตอนมาเรียนนี่ก็เอาร้านมาออกให้ลูกศิษย์
นะฮะเออ ครับ อืม หลายท่านนะ เออ เออเออ อืม
ให้ลูกศิษย์ได้กินกันแล้ววันไหว้ครูก็ถวายเป็นหมื่นเลยถวายพระ
ครับ อืม
พระอาจารย์อ่ะพระผู้ปฏิบัตินะคะที่วัดเขาลานวัว
อืมอืม อื
ตอนนี้ก็ปฏิบัติอยู่
ม ปกติเอาเอาอาหารมาด้วยใช่ไหมฮะ
เอาร้านมาลงเลย
เอาร้านมาลงเลยนะฮะ
ค่ะ
ผมขออยากจะเชิญชวนนะคุณเกียรติถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็วันไหนว่าง <laughs> ก็ก็ก็มามามา เขาเรียกอะไรมาเรียนเสริมมาเรียนเสริมเพราะเรียนไปแล้วใช่ไหมจบไปแล้วใช่ไหมฮะ
แก แกไม่มีเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปขอลายมือแก
ถ้ามาเรียนเสริมเพราะมาเรียนเสริมแล้วผมคิดว่าจะมีลาภปากตามมาด้วย <laughs> มันเป็นหัวเราะหัวเราะทุเรศมากนะฮะก็เลยจบคลิปนี้ก่อน
เขาสร้างหนังอะไรไม่รู้หลายเรื่องเขาดัง
ครับครับอ้าวสำหรับคลิปนี้นะโอเคนะพี่พัชนี
หนังเขาดัง ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ท่านก็ได้ความรู้พอสมควรนะคะ
ครับ
ฉะนั้น ท่านลองคิดดูการรู้ตัวล่วงหน้าดีไหมคะ
ครับ ใช่ ดีแน่นอน
แน่นอนนะคะการคัดเลือกบุตร บุตรบุญธรรม
อืม
การคัดเลือกสะใภ้เขย นะคะการที่จะวางแนวในลักษณะวางให้ใครดูแลมรดก
อืม อืม
นะมีที่เยอะแยะมีธุรกิจวางตรงไหนตรงไหนตรงไหนวางแนวไว้ได้ถูกต้อง
อืม
นะท่านจะได้ตายนอนตาหลับ
เอาความรู้นี้ไปถ้าเรามาเรียนเอาความรู้นี้ไปคัดเลือกพนักงานก็ยังได้เลยนะ
โอ้สำคัญมาก
นะ
อืม
เอาคัดเลือกพนักงานพนักงานคนไหนโอ้โหตัววีมัน
ก็เมื่อก่อนนี้มีอยู่คนหนึ่งเขาทำ
เอ้ย
จัดสรรที่ดินเนี่ยที่อะไรนะศรีราชา
อ่า
แล้วเขาก็ตอนเขาเรียนอ่ะเขาก็เอาลายมือ แล้วเขาวัดเขาพิมพ์มาแล้วนะเขาบอกอาจารย์ช่วยวิเคราะห์
เออ เออ
พี่บอกเธอระวังคนนี้
อืม
เธอระวังคนนี้นะคนนี้ไม่ซื่อนะ
เออเออเออรู้ก่อน
เขาบอกคนนี้จบม หก เท่านั้นอาจารย์แต่ใกล้ชิดแฟนหนูมากเธอจับตาคนนี้ไว้
เออ อืม อืม
เอางี้ดีกว่า งานของเธอเนี่ยมีการประมูลไหมเขามีการแข่งขันมีคู่แข่งเยอะตั้งกล้องวงจรปิด
อืม
แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าใครไปเอา
โอ
ไอ้คนนั้นเข้าไป
้ เออ
เข้าไปเขาจับกล้องวงจร
อืม
จะเอาข้อมูลไปให้อีกบริษัทหนึ่ง
อุ้ย อันนี้อันตรายนะนี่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 
นะฮะ
การรู้จักพลิกแพลง
อ่า
ความรู้พวกนี้เอาไปใช้
เพราะคนนั้นเส้นใจเป็นเกลียวเชือก
โอ้
คนนี้ขี้โกง
เออนะฮะ
แล้วคนนี้โอ๊ยอาจารย์เขาจะทำเหรออายุมหกเขามหกแล้วเขาอยู่กับแฟนหนูมาตั้งหลายปี
ไม่ มันไม่เกี่ยวกับอายุ
เธอตั้งกล้องเลย เดี๋ยวเธอก็รู้
เด็กมันอายุ ถ้ามันจะเด้อ
ไม่ไม่ไม่อายุเกือบสามสิบแล้ว
อ๋อตอนนั้นสร้างอ๋อแล้ว
อ่าเอาเอาข้อมูลไปขาย
ก็แหละ เออ
อืม
จะจะไปคิดว่าคนจบแค่ม หกแล้วไม่โกงเนี่ยมันก็ประหลาดแล้วมันไม่คิดอย่างนั้นได้ยังไง
เขาคิดว่าเขาคิดว่าให้เงินเดือนเยอะแล้วไงคงไม่ทำอะไรอย่างนี้
อ๋อไปคิดอย่างนั้นไม่ได้ฮะ
อืม
เรา <laughs> แม่ไม่อยากตำหนิก็แล้วแต่คนฮะบางคนเขาก็คล้ายๆมีความผูกพันแล้วก็บางทีก็มองผ่าน
ค่ะ อืม
มองผ่านไปแต่ว่าศาสตร์ทางลายมือมันจะบอกอย่างถ้าผมเป็นนะโอ้โหผมรับพนักงานขึ้นมานะ
อืม อืม
ผมเป็นนะ
สมมติคุณเป็นเจ้าของบริษัท
และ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 พนักผมนี่ผมผมเจ้าของนะรับรับผมรับพนักงานนะที่ว่าที่นี่นะ
คุณจะไปใช้หน้าที่อะไรอ่ะ
และและตอนนี้นะว่าตอนนี้นะงานที่สำคัญที่สุดนะ
อืม
นะเป็นจุดอ่อนของผมด้วย งานที่สำคัญคืองานขาย
เอางานขายเอาดวงดี
งานขายนะผมมาเลย
เอาดวงดี
ผมจ้องเลยมือเลยวีมันขึ้น
เรียกเข้ามาเลย
เฮ้ยมามา
<laughs> ใช่
ไอ้ไอ้ส่วนให้ไอ้คนนี้ว่าโอ้โหไอ้คนนี้มันมีแววมันไม่ซื่อเราก็ให้มันอยู่ห่างห่างการเรื่องการเงินแต่ตัววีมันขึ้นเยอะเดี๋ยวมันดูดเงินเข้ามาหาเรา
อืม
วางแผนได้หมด แม่นี่แค่ความรู้บางอย่างนะ
อืม
นี่นี่ นี่นะเพราะฉะนั้นเชิญชวนเลยฮะเชิญชวนเลยถ้าเกิดว่าคลิปนี้ออกไปแล้วใครยังแบบเฮ้ยลองโทรมาปรึกษาดูว่าเสียบเข้าทันหรือเปล่าเสียบเข้าได้หรือเปล่านะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ลองปรึกษาดูว่าทางพี่พัชนีเขาจะว่ายังไงว่าให้ท่านเสียบได้หรือเปล่านะฮะเพราะจะดูระดับภูมิความรู้ของท่าน
ใช่
แล้วก็อาจจะท่านไปเตรียมตัวอะไรบางอย่างนะฮะเพื่อที่จะเข้ามาเสริมนะฮะ
ค่ะ
อ้าวสำหรับคลิปนี้โอเคนะครับครับ
ก็เห็นไหมฮะพอจะได้ความรู้แล้วนะ
ครับ
นะคะเรื่องตรงนี้โอ้พูดซะยาวพอสมควรสำหรับคลิปนี้
<laughs> ครับ
ติดตามต่อไปจะมีคลิปแปลกๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ